สวัสดีค่ะ วันนี้มาลุ้นเสี่ยงดวงกันนะคะ ก็คือนี่นะคะทำอันนี้ไว้ตั้งแต่วันอังคารหรือว่าวันพุธเนี่ยแหละนะทุกคน แล้วก็คือวันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ
ไปตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
ก็คือ
ฮะ
จะมาแกะกันนะคะอันนี้เราทำขาย
วางไว้หลังบ้านวางตรงไหนไม่รู้ตรงตู้ซักผ้า
เจาะรูครั้งละ 5 บาทนะคะ ทุกคนแล้วก็คือไม่มีใครซื้อแล้วนะคะ ก็เลยจะมาแกะเองนะคะ ทุกคนนี่นะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะทำเป็นของแถมให้ลูกค้ากันเลย นี่นะคะ ทุกคนคือใส่อะไรไปก็จำไม่ได้แล้วนะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้ นี่นะคะ ทุกคนจะเหลือ1 2 3 4 5 6เหลือ6รูนะคะ ทุกคน6รูข้างบนนะคะ มาแกะกันเลยจ้า รูแรกนะคะ ทุกคน นี่นะคะทุกคน โอเค แกะกันนะ1 2 3ขออภัยนะคะในความมือดำนะคะ ได้อะไรได้อะไร ได้อะไรเอ่ย สิ่งแรกที่ได้นะคะ เป็นตัวเกาะแก้วนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เป็นไข่ขี้เกียจนะคะ ทุกคน1อันโอเค ต่อไปรูนี้นะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ข้างนอกแล้วก็ข้างในนะคะ ทุกคนคือน่ารักมากนะคะ โอเค แกะกันนะคะ ได้อะไร ได้ไข่ขี้เกียจแล้วนะคะ เป็นตัวเกาะแก้วน้ำนะคะ ทุกคน โอเค2อันแล้ว อันต่อไปนะคะ ได้อะไรเนาะ ว้าว ได้อันนี้นะคะทุกคนไข่ขี้เกียจอีกแล้วนะคะ วางเลย
วันนี้วันที่
ต่อไปช่องนี้นะคะ คิดว่าน่าจะไม่ซ้ำเหมือนเดิมนะทุกคน เราหวังว่าน่าจะไม่ซ้ำนะคะ แกะกัน
วันที่ 9 เมษา
ถูก ถูก ทุกคนดูนี่ ได้เป็นอันนี้นะคะหนึ่งยางรัดผมน่ารักน่ารักหนึ่งอัน แล้วก็เป็นกระดาษโน้ต โอเค ชิ้นต่อไปกันเลยจ้า
พลอยแพรวกินข้าวลูก
ได้อันนี้นะคะ
แม่เปิดหน้าต่างเลยนั้นนี้ แม่จะเคาะให้
หนึ่งยางรัดผมนะคะทุกคน
น้องหมอนอนบอกน้องหมอนนอนข้างนอก
อันต่อไปนะคะ อ้าวไม่มีอะไรเลยทุกคน
มากินข้าวนอกบ้านกัน
ดูนี่
อะไรกินข้างในอะไรเดี๋ยวจะนอน
มาพลอยแพรวเขาปรุงใหม่แล้วอร่อย
แป๊บนึง
ชูแวบชูแวบเลย นี่
ทุกคนทำไมคือแบบเนี่ย มีนะคะ
คือแบบชูแวบชูแวบเนี่ย
แต่ทำไมในนี้ไม่มีทุกคน
ฮะ